นี่พระจันทร์เต็มดวงด้วยสวยงามมากตอนนี้เรากำลังเดินทางไป วัดใดวัดหนึ่งพระจันทร์สวยงามมาก เต็มดวงเลย อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะบรรยากาศการออกไปเที่ยวลอยกระทงเต็มๆในปีแรกหลังจากโควิดปีที่แล้วก็ยังมีนะแต่ว่ามันยังไม่เต็มเท่าไหร่แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะเต็มอะเต็มที่
นั่นเลย
<laughs> อันนี้ก็คือแน่นเลย จอดอยู่ตรงนี้ก็หลายนาทีแล้ว
เพราะ
<laughs>
ติดตั้งแต่ ออกจาก ซอยบ้านเลย
ซอยบ้านเลย วิ่งมาแป๊บหนึ่งตอนนี้ใกล้กำลังจะถึงทางไปวัดคู่สร้างพอใกล้จะถึงวัดอะไรหรือสถานที่ที่จัดงานก็จะติด พอห่างไปถ้าเรายังไม่ได้แวะตรงนั้นก็อาจจะโล่งแป๊บหนึ่งแล้วก็มาติดอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็จะมาดูพระจันทร์กันนะคะ พระจันทร์ ตอนนี้เราก็จะมาดูพระจันทร์ คืนวันลอยกระทงพระจันทร์เต็มดวงสวยมาก จันทร์เต็มดวงสวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้ก็ วัดแรกนะคะวัดคู่สร้างเรายังไม่แวะคนเยอะเหมือนกัน แต่เรายังไม่แวะเราจะไปสถานีต่อไป มาดูว่าเราไปวัดไหนกัน
เดี๋ยวท่าอยู่นู่นไง
อันนี้จะเป็นวัดคู่สร้าง ก็เริ่มมีคนลอยแล้วดูท่าน้ำ
โอ้โหดูจอดรถจอดยาวไปนู่นแล้ว
<laughs> อันนี้ก็คือที่จอดรถก็จะยาว ไปเป็นกิโลแล้วเหมือนกัน แต่เรายังไม่จอดตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะจอดตอนไหน ไปกันอีกสักระยะหนึ่งก่อน โอเค เดี๋ยวมารอดูว่าเราไป ลอยกันที่ไหน อันนี้เราก็
ขอถอยหน่อยนะ
มาถึงจุดหมายปลายทางเราแล้วก็คือ
เดี๋ยว
วัดแหลมฟ้าผ่า อันนี้เราก็จอดตรงนี้เลยเดี๋ยวเดินเล่นเอาเพราะว่ารถติด ยาวมาก
ยาวเหยียดเลย
ยาวเหยียดดูเดี๋ยวเอาดูเอาว่ายาวเหยียดแค่ไหน
บาท
เราก็มีกระทงมาซื้อธูปเทียน ว่าแล้วไฟแบบพี่เขาอ่ะ ขายแบบ เอาว่า
การกีฬาของเรา ชมกันต่อเลยนะครับอีกสัก ชุดนะครับสำหรับการแสดง สารวงครับชมกันต่อเนื่องเลยครับ ได้นะครับชุดนี้นะครับก็
นี่
สวยงามนะครับสวยงาม
ร้านขายของตามงานนะคะมีหมูสเต๊ะขายดีมาก เราก็ดูมองไว้ก่อนว่าอยากกินอะไร อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกของพี่สามีลูกชิ้น
เนี่ยลูกชิ้นทอด
อากาศภายในงานนะคะ มีพัดลมมีติดไฟสวยงามมากคนเยอะมาก ตอนนี้บรรยากาศโดยรวม เราจะเดินไปท่าน้ำ
ผ่านไปครับสำหรับชุดแรก
คือ
ยืนด้านหน้าก่อนครับเดี๋ยวยืนด้านหน้าถ่ายรูปก่อน
ตอนนี้
ยืนด้านหน้าก่อน
เราเดินมาท่าน้ำ
ช่างภาพเชิญช่างภาพมาไหม
โดย ดูตามม้าตาเรือเลย
ถ่ายรูปก่อน
เขาเข้าแถวกันยาวมากดู
ถ่ายรูปก่อนเชิญช่างภาพถ่ายภาพก่อนก่อนที่จะออกจากเวทีนี้ไปนะครับ
เราต้องกลับไปเข้าแถวใหม่
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ก่อนนะครับแล้วเราจะมอบรางวัลให้นะครับอาช่างภาพพร้อมไหม
อันนี้คือแถวปะ
ช่างภาพไปยิ้มเลย
คุกกี้ญี่ปุ่นใครจะได้คุกกี้ญี่ปุ่นไป
ท่าสวยๆท่าสวยๆได้ไหมทำไงท่าสวยๆนางรำ นี่ยิ้มสิครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ๋อนี่ไง
ไปเอาอ้วนไป ค่อยๆนะอ้วน ดับค่ะดับค่ะ
เป็นการลอยกระทงที่ทันสมัย
อันนี้ทางวัด ทางพื้นที่ได้จัดไว้เป็นการลอยกระทงที่เราไม่ต้องก้มลงน้ำนะคะ เขาทำเป็นรางแล้วก็มีน้ำฉีดกระทงลงไปเลยเห็นไหมคะ จะสะดวกมากไม่อันตรายด้วย อันนี้ทำถูกต้อง <laughs> ไม่อันตรายต่อคนมาลอยนะคะไม่ต้องก้ม
เดี๋ยวออกด้านข้างครับระวังโดนข้างหลังนะครับ
ก็จะลงไปที่น้ำเลย นี่ก็จะยาวลงไปที่น้ำเลยยก ไปถ่ายน้ำ นี่ก็จะเป็นสายน้ำไหลลงไปเลย ลง อันนี้ นี่สวยงามสวยงามสวยงาม
โอ้กระแทกเลย
แล้ว ก็จะลงเหมือนเด็กเล่นสไลเดอร์ <laughs> ก็จะมีน้ำหล่อลงไป
ตลอดกาลนานเท
จะมิ
นี
ถวายสังฆทานนะคะ มีพระไปนั่ง
ครับนำสังฆทานถวายพระคุณเจ้าครับ
ทานก็มาได้ตรงนี้เลย เขาจะมีคนคอยบอกให้วิธีการ อันนี้ก็คือเบอร์ละ100ช่วยทำบุญให้วัดนะคะก็คือจ่าย100แล้วเราก็จะมาจับตรงนี้
ครับท่านใหม่เชิญเลยครับ หน้าพระคุณเจ้าเลยครับ
รางวัลปลอบใจ
ก็เขียนชื่อหนูเนี่ยหนูซื้ออ่ะ
ครับรอให้พร้อมเพรียงกันสักครู่นะครับ
แล้วก็เบอร์โทร อ๋อแล้วถ้าหนูไม่อยู่ในงานอ่ะ ถ้าไม่อยู่งานก็เก็บจดเบอร์ไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็โทรตาม อ๋อ ใช่
ข้าแต่พระต่อไปเจริญ
คุณอ้อยคุณอ้อย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก่อนงานนมัสการพระสมุทรเจดีย์
ขอน้อมถวาย
กว่าจะออกมาได้สองบทเพลง
สังฆทาน
ต้องการนายอำเภอขจิต
อันนี้ก็
เพื่อความ
เวชแก้วน้อย
เดี๋ยวเราเขียนชื่อ
สุข
นายอำเภอพระสมุทรเจดีย์
รางวัลปลอบ
กับเบอร์
ท่าน
ใจ
โทรไว้
เดินทางมาถึงแล้ว
ทาน
นะครับเพื่อเป็นการเสีย
แล้วเขา
แก่
เวลา
ก็จะจับฉลากขึ้น
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ช่วงนี้กราบเรียน
มา ถ้า
ตลอด
เชิญท่าน
ได้ชื่อเรา
กาลนานเทิน
อำเภอขจิตเวชแก้วน้อย
หมายเลขตรงกันกับหางบัตรเมื่อกี้นี้
เอา ชุดหนึ่งใช่ไหม
ท่านที่ได้รับสังฆทานถวายพระคุณเจ้าครับ
เราก็จะได้เขาก็จะโทรตามเราตอนนี้เราก็ไปเดินเล่นได้ไป
เอาอะไร
เอาไหน บอกเขาเลย อันอะไร ฮะ
กินแล้ว
เราก็ เดิน ของกิน หน้าวัดหลังจากลอยกระทงมาเสร็จแล้วเราก็เดินดูสองฝั่งก็ ของวัดเขาก็จะมีของขายกิน
รถก็จะติด
เลยรถก็จะติดเลย เดินไปก่อน หลบ
เดี๋ยว10 ล้อ10
รถ
ล้อ
ระวังตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็ก <laughs> อันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมทางของเรา <laughs> ใหญ่เหลือเกิน
ถอยหลังออกไปดิ
มันไม่เบรกแล้วนะเพราะว่ามันไม่รู้แล้ว
เขาไม่เห็นแล้วเพราะมัน
เขาไม่เห็นเลย
เครื่องใหญ่มาก ป่ะอันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจของเราลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ของกินมาเต็มไม้เต็มมืออร่อยไหมล่ะครัวซองอร่อยนุ่มป่ะ โอเคจบภารกิจของเราแล้วของขวัญระหว่างทางอย่าลืมกด Subscribe ให้เรานะคะถูกใจให้เราด้วยไปบ๊ายบาย